สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ วันนี้เรามีวิกผมของ Draculaura มาใส่เล่นกันค่ะ Draculaura นี่นะคะ ก็เป็นตัวละครจากการ์ตูนเรื่อง Monster High เธอก็มีผมหน้าม้าสีดำปนชมพู แล้วก็มัดแกะสองข้างค่ะ ของเล่นอันนี้นะคะก็เป็นของเล่นจากบริษัท Ruby เหมาะสำหรับเด็กอายุ 6 ปีขึ้นไป ก็เป็นวิกผมที่เราสามารถใส่ไปงานปาร์ตี้หรือว่างานเดินพาเหรดหรือว่าฮาโลวีนก็ได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามีเพื่อนที่เขาชอบ Monster High เขาจองขอยืมวิกผมอันนี้ไว้แล้วค่ะนางบอกว่านางจะใส่ไปงานปาร์ตี้วันเกิดของ Monster High อะไรสักอย่าง พอเราแกะวิกผมออกมาจากกล่องแล้วก็เน็ตนะคะ เราก็ต้องค่อยๆ จัดทรงให้เรียบร้อย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของผม ตรงที่เป็นผมแกะสองข้างนะคะ ก็เป็นผมยาว สีดำแซมด้วยสีชมพู ตรงปลายเนี่ยเขาก็ทำ volume สักเล็กน้อยนะคะ ข้างในเนี่ยก็เป็นเน็ตสำหรับใส่ครอบอีกทีนึง ทรงผมตรงกลางนะคะ เขาก็แสกออกเป็นสองด้าน แล้วก็ด้านหน้าเป็นผมหน้าม้า ถ้าเราใส่วิกนี้แล้วก็แต่งหน้าสไตล์ Monster High ก็น่าจะดูแล้วเก๋ดีทีเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะโชว์แค่วิกผมให้ดูก่อน เดี๋ยววิดีโอหน้าเราจะมาแปลงโฉมกับตุ๊กตาให้ดู เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และกดปุ่มติดตามได้ฟรี และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก เรากลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ